สวัสดีทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ Path of Exile สามจุดหนึ่งศูนย์ ปลายๆมากๆแล้วนะครับ แล้วก็อีกแค่หนึ่งไม่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันขึ้น Realm แล้วนะนะครับ เขาจะเป็นการรวมลีกระหว่าง Daily Realm นะครับ ยุบนะครับเข้าไปอยู่ใน Standard ซึ่ง patch สามจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ที่ทำใหม่ renovate ใหม่ก็คือ Ice Crash นะครับ ซึ่งผมจะ build Ice Crash ให้ท่านผู้ชมก่อนนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อ่า Lacerate นะครับ หรือว่าเป็นดาบปืนกลนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มต้นกันที่หัว gem ก่อนเลยนะครับ Ice Crash เนี่ยนะครับ จะทุบออกมาแล้วเป็นพื้นที่เป็นน้ำแข็งนะนะครับ ซึ่งกินพื้นที่ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างเปลืองด้วย ฉะนั้น passive เราต้องเอื้อให้กับพื้นที่หลายจุดเลยนะนะครับ แต่ว่าเราชดเชยได้นะครับ เป็น skill ที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยใช้งานค่อนข้างเยอะมากนะครับ เนื่องจากการ skill แต่ละครั้งเนี่ย การ์ดจอค่อนข้างทำงานหนักเลยนะครับ นี่นะครับ ยิ่งใส่ multi นะครับ หรือว่า นี่ครับ multi strike ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นการทุบเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็น เกมธรรมดานะนะครับ จะทุบเพิ่มอีก สอง ครั้งนะครับ ถ้าเป็น Awaken อย่างเงี้ยจะทุบ สาม ครั้งนะครับ ซึ่งชดเชยจาก gem ที่เขาบอกว่านะครับ ลดนะครับความเสียหายลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับระยะที่ สอง และคลื่นที่ สาม จะลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้น Multi Strike นะครับ จะเพิ่มขึ้นนะครับตามจำนวนที่เราตีด้วย ฉะนั้นจะชดเชย damage ที่ได้ไปนะครับ damage นะครับที่ผมใส่ดาบเล่มนี้นะนะครับ หรือว่าดาบโซลัสนั่นเองนะครับ ผมยืนบ้านง่ายๆเพิ่งทำบิวเสร็จนะครับ ใช้เวลาวันครึ่งนะครับในการปรับเปลี่ยน passive รวมถึงของนะครับ ไอของนี่หมายถึงว่า จิวใหม่นั่นเองนะครับ ผมเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ ของบางชิ้นเหมือนเดิมเห็นไหมครับท่านผู้ชม บางชิ้นเหมือนเดิมนะ แต่ผมสามารถยืนบ้านแล้วหวดบอสภายใน สาม ที ผมยืนบ้าน หนึ่ง ล้านนะครับ หนึ่ง เอ็ม นั่นเองนะครับ หรือว่า หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง million นะครับ damage หนึ่งล้าน สามารถท่านผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนประยุกต์ปรับใช้อัดแรงได้มากกว่านี้ถึง สอง เท่า ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถึง สอง เท่า เนื่องจากของผมยังธรรมดานะครับ เอามาบิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนว่ามันแรงมากๆเลยนะครับ เอาละ Ice Crash นะครับที่ผมใช้นะครับ ก็พ่วงด้วยนะครับเป็น Awaken นะครับย้ำอีกครั้งเป็น Awaken นะครับ เห็นไหมครับว่าอีก สี่สิบ นาทีจะรวมลีกแล้วนะนะครับ รีบทำคลิปก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ลงนะครับ เป็น Awaken Elemental Focus นะครับ คือเพิ่มธาตุแต่เราจะไม่ ติดสถานะแช่แข็งและหนืดเลยนะครับ ฉะนั้นชดเชยได้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าใส่ โฟกัสแล้วชดเชยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Watcher Eye เองที่ นะครับ เมื่อเรานะครับเปิดออร่านะครับเนี่ยออร่านะครับออร่าน้ำแข็งแล้วจะทำการเจาะน้ำแข็งแบบนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้น Elemental Focus ใส่ รี damage และเอา Ocean Eye เจาะก็ได้ครับ ฉะนั้นเราชดเชย บางอย่างที่เราทดแทนได้นะครับ แล้วก็หรือหมายถึงนะครับ ถ้าคุณเนี่ย จะไม่ใช้ Motion Eye ในการเจาะนะครับ เจาะน้ำแข็งก็ใช้เป็นแหวน สาบธาตุก็ได้ครับ หรือว่าเป็นถุงมือนะครับที่คอรับเป็นสาบธาตุด้วยเช่นกัน ฉะนั้นมันได้ทั้งสองอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือเองหรือแหวนเอง ฉะนั้นโฟกัส นะครับไอโฟกัสแบบนี้นะครับ สามารถรีด damage ได้และชดเชยที่เราไม่เหนื่อยไม่แช่ได้ ฉะนั้นสบายๆเลยนะครับปอต่อมาเลยนะครับ เป็น Awaken เนี่ยอ่า Awaken ที่เดียวกันครับ Awaken Elemental Damage with Attack นะครับ เพิ่มธาตุให้มันมหาศาลเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น Pulverize เพิ่มพื้นที่แล้วก็เพิ่มประชิดนะครับ ลงมานะครับก็เป็น Awaken Accurate Damage นะครับ ซึ่ง gem ที่ผมเนี่ยคือซื้อใหม่ให้หมดเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าถ้ามันเป็น Awaken แล้วมันจะแรงขนาดไหนนะครับ Awaken กี่เม็ดแล้วนะนะครับหนึ่งนะครับสองนะครับสามและต่อไป Awaken Multi Strike ด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้น Awaken ที่ผมใช้มีทั้งหมด สี่ เม็ดนะนะครับ สี่ เม็ดนี้ความรุนแรงจะมหาศาลมากกว่า gem ธรรมดานะครับ ฉะนั้นสามารถพัฒนาต่อกันได้ด้วย เนื่องจาก gem Awaken ผมยังไม่เต็มด้วยนะครับ เอาล่ะนะครับ Ice Crash เนี่ยนะครับ เมื่อเราทุบไปแล้วเนี่ยมีพื้นที่ ฉะนั้น ตัวช่วยที่ดีสุดของเรานะครับ ผมลีกนี้เนี่ยผมเป็นต้องบอกว่าเป็นผู้ชำนาญการ ด้าน การแยกร่างมากเลยนะครับ ดาบเซลลัสเองนะครับ จะมี mirror ของเรานะครับ ย้ำอีกครั้ง เขาจะออกเมื่อเราคิเท่านั้น ฉะนั้นเมื่อเราคิเมื่อไหร่นะครับ ตัว mirror ของเราจะมาช่วยตี ฉะนั้นเราต้องเล่นสายคิด้วยนะครับ คิผมค่อนข้างอยู่ในในเกณฑ์ดีอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าใส่เสื้อคิด้วยแล้วก็ passive เนี่ยมี จุดสองจุดนะครับที่คิแรงๆเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเซอร์รัสเองเนี่ยเขาออกสองครั้งนะครับ ก็คือออก mirror มาสองตัวนะครับ บวกเราเป็นตัวหนึ่งนะครับ ด้วยคำว่า mirror เองเนี่ย จะมีนะครับ ความสามารถเหมือนเราทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่า damage ที่ทำได้เขาเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นถ้าเขาออกสองตัวก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเราอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Ice Crash นะครับจำเป็นที่ต้องใช้พื้นที่ ฉะนั้น ตัว mirror ของเราเนี่ยจะทำพื้นที่และ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ ฉะนั้นใช้ดาบเซอร์รัสจะคุ้มค่ากว่านะครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากได้แรงๆนะครับ ดาบแรนะครับแรงๆเลยนะครับ นี่ครับเอาอีกข้างนะนะครับ เอาอีกข้างหนึ่งนะครับสี่ร้อยกว่านะนะครับ ความเร็ว ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ถือว่าค่อนข้างดี ส่วนดาบมือหลักผมเนี่ยเกือบหกร้อยนะนะครับ ห้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะนะครับที่เจ็ด ดี วาย แล้วนะครับก็ความเร็ว สองจุดหนึ่งสาม แต่พอเปลี่ยนจากดาบเซลลัสเป็น skill เองไม่มีตัวช่วยนะนะครับ เมื่อยืนบ้านเนี่ยนะครับนี่ยังไม่ full buff นะนะครับจะหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดนะครับ ห่างกัน สามแสนเลยนะนะครับแต่ด้วยความว่าของเขายังไม่ออกความสามารถฉะนั้นใช้ดาบเซลลัสผมจะบิวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าดาบเซลลัสเนี่ยมันคุ้มค่ากับ skill ที่เป็นพื้นที่มากนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยรองเท้าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะมีเลยนะครับเพราะว่าผมเอา damage เขาว่าก่อนแล้วกันส่วนหมวกเนี่ยผมยังเป็นสวิปในคลิปก่อนอยู่เลยนะนะครับซึ่งซื้อมาแพงมากนะครับหมวกนี้นะนะครับหมวกหมีเอาละสร้อยก็ไม่มีอะไรมากครับของเดิมทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมก็ ไม่ต้องไม่ คือเอาเงี้ยว่าของพัฒนาต่อได้นะครับเพราะว่าของผมที่ใส่นะตอนนี้คือเดิมๆเลยนะครับเดิมๆจากคลิปตั้งแต่ สามจุด หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะนะครับฉะนั้นบอกแล้วว่าของพัฒนาต่อได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเปลี่ยนแหวนนะครับเอาแหวนนี้ออกนะครับใส่เป็นอะไรแทนก็ได้นะครับหรือว่าที่นี่จะเป็นสาบ อ่า สารน้ำแข็งนะครับเพิ่มธาตุก็ได้ครับฉะนั้นแล้วแต่ท่านผู้ชมมีแล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรับเปลี่ยนนะครับ damage พัฒนาต่อได้ด้วยนะครับเอาละ passive ผม จาก ผมเล่นเป็นแชมเปี้ยนผมย้ายมาเป็น อ่า Slayer นะครับเอาละที่ผมปรับเปลี่ยนคือตรงช่วงนี้นะครับผมใส่จิวที่เพิ่มมันเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับผลของออร่าที่เราล่าอีกนะครับแล้วก็มีเพิ่มพื้นที่ส่งผลนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าท่านผู้ชมต้องมีแบบนี้ด้วยนะนะครับขอรับที่คุณจะไม่ถูกขัดขวางนะครับฉะนั้น ท่านผู้ชมเนี่ยจะ skill ไม่ช้าลงย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมถูกขัดขวางนะครับการ skill อาจจะไม่สมบูรณ์อาจจะไม่ติดหรืออาจจะช้าลงฉะนั้นถ้า ท่านผู้ชมมี jewel นะครับที่ corrupt คุณไม่ถูกขัดขวาง skill นะครับ ต่อเนื่องได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็สามารถใส่นะครับเอาแค่อันเดียวนะนะครับแต่ว่าผมอยากได้ประชิดและก็เลือดเพิ่มเท่านั้นเองนะนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้เองนะนะครับทั้งวงนี้นะนะครับแล้วก็มาใส่วงนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าค่ากายภาพผมเนี่ยผมเคยเล่นเป็นกายล้วนแล้วพอ คำนวณเสร็จนะครับไอ้กายล้วนของเราเนี่ยนะครับเราสามารถใส่เพื่อเปลี่ยนจากกายเนี่ยนะครับกายมาเป็นน้ำแข็งล้วนๆได้นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่ากายเนี่ย ไม่ถึงพันนะนะครับกายต้นเนี่ยแปดสี่แปดนะครับมือหลักมือรองก็หกหนึ่งห้านะครับแต่นูนน้ำแข็งครับ มหาศาลมากนะครับถึงก็หลักหมื่นจะหลักแสนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ มือหลักเนี่ยนะครับ damage สูงสุดนะนะครับของน้ำแข็งอยู่ที่ เก้าพั แปดร้อยแปดสิบห้า นะครับ เพิ่มพื้นที่อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่าง สามารถดูดักดูจากได้ตรงนี้นะนะครับ นี่คือดาบไซรัสที่ผมเล่นอยู่นั่นเองนะนะครับ ก็ passive นี้ผมว่าโอเคนะนะครับ โอเคเลยแหละนะครับ ความเร็วของดาบค่อนข้าง work ย้ำอีกครั้งนะครับ ค่อนข้าง work ผมเนี่ย หวดหนึ่งหวดเนี่ย ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ แต่ เวลามันมี buff นะครับ และ บัตรเล็กผมทำงานนะนะครับ ผมจะหวดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด ไวมากๆนะครับสำหรับ skill Ice Crash นะครับ มันตีรัวๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยแหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยเนี่ยท่านผู้ชมสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับ แล้วยิ่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเล่นคลาสอื่นนะครับ ไม่ว่าเป็น Berserker สลีอ่าอย่างอื่นนะนะครับ Berserker เองนะครับแชมเปี้ยนก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็น อ่าจะเป็น Gladiator ก็ได้ครับ มันสามารถที่จะประยุกต์ใช้คลาสได้หลายคลาสนะครับ แล้วก็ Jewel นะครับก็ตอบโจทย์หลายอย่างด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าที่ผมทำณตอนนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ map หนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะ re Realm แล้วนะนะครับ รีบทำรีบจบก่อน ตอนนี้ก็ตีสี่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ <laughs> รีบทำก่อนนะครับ ก็เคยสัญญาไว้ว่าวันเว้นวันนะนะครับ เอาละนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณใส่โฟกัสนะครับ คุณต้องมีสาบหนึ่งสาบ Water Eye สาบได้นะครับอ่า Water Eye ลดต้านทานธาตุได้นะครับ Jewel ใหม่นะครับลด ลด Resistance ได้ อย่าลืมนะครับว่าคุณต้องมีสาบใดสาบหนึ่งที่เกี่ยวกับลดธาตุนะครับ ถ้าคุณใส่โฟกัส ถ้าคุณไม่ใส่โฟกัสนะครับ ก็แนะนำเป็นเฮอร์เมเนียนนะครับ หรือว่า Ice Beast แทนนะครับ ก็ยังดีนะครับ เอาสอง gem นี้เข้าใส่เข้าไปนะครับ เลือก gem ใด gem หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าชดเชยอย่างใดอย่างหนึ่งแทนละกันนะครับ เอาละคลิปนี้นะครับจะเป็นการไม่เสียเวลามาก เดี๋ยวลงแบบให้ดูดีกว่านะครับว่าดาบเซลลัส กับ Ice Crash มันดียังไง ไปครับ ขอเปิดเสียงนิดนึงนะครับ จะได้แบบ มันเนาะไป
This is your eternity.
I do love the stink of victory.
ที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะครับ เป็นไงครับแวบเดียวครับ แวบเดียวนะครับคือบอสหายไปแล้วนะครับเพราะด้วยหนึ่งเพราะด้วยคำว่า Watcher Eye เราเจาะนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมใช้ Watcher Eye เมื่อเปิด buff ของน้ำแข็งเนี่ยจะเจาะทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเรา skill ฉะนั้น ใส่โฟกัสแล้วชดเชยด้วยการเจาะนะครับไม่ว่าจะเป็น Watcher Eye เองนะครับอย่างที่ผมพูดนะครับแหวนเองนะครับหรือถุงมือนะครับเอาสักอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าคุณใส่โฟกัสแล้วคุณต้องเจาะนะครับฉะนั้นชดเชย damage ที่หายไปจากการแช่แข็งหรือการหนืดนะครับเอาล่ะคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมไปพัฒนาเอานะครับเนื่องจาก gem ผมยังไม่เต็มเลเวลหนึ่งนิดๆเพิ่งซื้อ นะครับ โฟกัสเพิ่งซื้อนะครับ Elemental เพิ่งซื้อนะครับ แล้วก็ยังมีแอดคูลเมทเพิ่งซื้อนะครับแล้วก็ Multi Strike เพิ่งเลเวลสองเท่านั้นเองนะครับทุบแป๊บเดียวบอสหายแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามันรวมลีกผมจะทำรวมคลิปมิดทั้งมิมิโนทอร์ไฮด้านะครับรวมถึงต่างๆบอสสี่กษัตริย์ของไซดัสเองนะครับจะทำไหมจะทำเหมือนเดิมให้แล้วกันนะครับในการรวมบอสค่าไม่ แล้วสังเกตดูนะครับว่าจะ skill สักกี่ทีนะครับ นะครับ Ice Crash เนี่ยแรงมากนะครับแล้วยัง renovate ใหม่อีกต่างหากด้วยนะครับ มันจะมีพื้นที่กว้างมากกว่านี้ด้วยนะครับบับบับแบบนี้นะครับน่าจะสวยขึ้นด้วยแหละนะครับเอาล่ะคลิปนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับชอบใจนะครับแล้วก็รอผมรวมบอสเนี่ยนะครับ ให้กดไลค์นะครับแล้วกด subscribe ให้หน่อยจะเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับหลังจากที่ผมทำดาบปืนกลเสร็จนะครับผมทำบิวนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าประชิด patch หน้าเนี่ยมันมันมันมากๆเลยนะครับแล้วนะครับ PoE ยังมีการท้าทายผู้เล่นด้วยนะครับ ว่าถ้าค้าบอสใหญ่ได้นะครับ มีการแจกนะครับ โน้ตบุ๊กให้ท่านผู้ชมได้อีกนะครับ โอ้โห นะครับผมจะมาบอกข่าวสารให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเขาแจกยังไงนะครับ แล้ว challenge เป็นแบบไหนนะครับ ก็ตอนนี้รอรวมลีกแล้วแหละนะครับเขาจะมีการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แหละนะครับ ก็ใช้เวลาสักช่วงสักพักใหญ่ๆแหละนะครับ เพราะว่าฐานข้อมูลนะครับ Database ของเกมนี้ก็ค่อนค่อนข้างที่จะซับซ้อนและเยอะด้วย ถูกใจคลิปนี้กดไลค์และกด subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวตื่นเช้าอ่าผมตื่นมานะครับ แล้วก็จะทำการรีวิวนะครับ อ่าฆ่าบอสให้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อัดคลิปรวมอ่ารวมรวม การฆ่าบอสของ iCat ให้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นดาบปืนกลต่อไปนะครับ เป็นบิวนะนะครับ เอาละ วันนี้ก็ตีสี่กว่าแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ